لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين حق ليزهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدًا أما بعد. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستخدمون يا بني آدم إما يأتينكم رسول منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالد وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير هجي حج هج محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار atau kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah kapkun allah subhanahu wa ta'ala ya allah subhanahu wa ta'ala yang hirau dami ciwit madun tun wan ikwan bin allah subhanahu wa ta'ala ให้ความสําคัญ เป็นวันที่อั Allah, apa bin Allah s, apa bin Allah s apa k k u b ฮ a n a w ะ a าลาได้ให้การอภัยโทษเป็นวันที่อั Allah s u b ฮ a n a w ะ a าลาได้สร้างทุกสรรพสิ่งทั้งหลายในวันนี้และเป็นวันที่อั Allah s u b ฮ a n a w ะ a าลาได้ให้เราและทุกสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นได้กลับคืนสู่อั Allah s u b ฮ a n a w ะ a าลาในวันศุกร์เช่นเดียวกันอัลฮ h a m d u l ล l l a h นะครับอิตักุลลอฮ์ให้เราได้ยังเกรง ต่อ Allah ัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สังการจำเก็งอัลลอฮฺ سبحانه แวะ تعالى นั้นเป็นคุณลักษณะของผู้ที่อัลลอฮฺ سبحانه แวะ تعالى ได้ผู้พอประทัยวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาพบปะกันและก็ได้ฟังนะครับการอธิบายการให้ความรู้ในเรื่องราวของศาสนา นะครับเรื่องที่จะคุยให้กับเราก็คือขาข้องเวลาพี่น้องที่รักทั้งหลายเวลาเป็นสิ่งสําคัญนะครับเวลาเป็นสิ่งสําคัญที่อัลลอฮฺ سبحانه ูละ ت ع ا ล ى บอกในอันกุรอานวันอัลลข้อสาบานต่อการเวลาเวลาอัสรีอินันอินซานะลาฟีคุสมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุนอิลลัลลัตินะอามันุวะอามิลุสซอลิฮะ เป็นแต่บรรดาผู้ที่ศรัทธาและผู้ที่มีอามันฑใบาดะมีอามันความดีนะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้อัลลอฮฺสุบะฮฺอานุตาลาได้ส่งเรามาอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้อัลลอฮฺสุบะฮฺอานุตาลานั้นได้ให้การทดสอบกับพวกเราทารั้งหลายมาใหม่ด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยา อัลลอฮ์ตาเาให้เราเกิดมาในโลกดุงยาเราก็ต้องเจอบททดสอบมากมากหนึ่งในบททดสอบนั้นก็คือเรื่องของอ ي มานเรื่องของการศรัทธาของเรานะครับว่าเราจะเป็นผู้ที่ชดชนหรือว่าเราจะเป็นผู้ที่อัลลอฮฺ س ب ح ا า ه และต ع ا า ى เปพอประเทยแต่อัลลอฮฺ سبحانه และตาเลนะครับได้กล่าวไว้ในสุลตุลอะรอเราอย่ารอเวลาให้ทึงที่อัลลอฮ ให้ถึงเวลาที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้เอาเรากลับไปหรือว่าอย่ารออย่ารอเวลาในการที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเอาสับสิ้นสมบัติของเราคือนะครับเพราะเป็นเวลาที่เรานั้นไม่สามารถจะแก,ก้ตัวได้อย่ารอเวลานะครับที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะลงโทษพวกเราโดยการทำบาปโดยการฟ้าฟื้นต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ ت ع าลา Dan ti Allah SWT bawa ni Al-Quran ni suratul A'raf Ayat ti si si uh, Sang Walikulli ummatin ajan Tuk-tuk ummah nan nakap, mi wela kong man Tuk-tuk rachat-chat nan Mi wela kong man Wa iza ja'a jaluhum la yasakhiruna Sa'ata wa la yasakdimun Nakab Mua nah, wela nan damah ting Ulama bawa wela ni nan Hai mi' อธิบายโดยส้อมความไม่ความไม่ทีหนึ่งก็คือเวลาของการอาัะอัลลอฮฺตาลาจะลงโทษเมื่อไรก็ได้อัลลอฮฺตาลาจะเอาสับสินงเงินทองของเรากลับคืน,มน,ะะนมเมื่อไรก็ได้อัลลอฮฺซุบะอาโนะตาลาจะให้น้มท่วมจะให้ลมพัดเมื่อไรก็ได้นะครับนั่นคือกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบะฮอานะตาละอาลอตาลาเห้ควรนในการที่จะเอาคืนนะครับ กับความบาปป้องกเราทางไล่ที่ได้ปฏิบัติกันหน้าบุญเพ่นบุญน,นาเพ่นดินน่้และยาสตะคิรุนาซาเราไม่สามารถที่จะปริปรวิ่งเวลาได้ถึงแม้ว่าเป็นหนึ่งวินาทีสักทีก็ตามหนึ่งชั่วโมงสักทีก็ตามว่าและยสตักบิมุลและเราไม่สามารถที่จะดึงเวลานั้นให้มาก่อนได้ความไม่ที่ซ่องคืออ,อาจันก็คือความตายนะครับเมื่อความตายได้มาถึงพี่นองที่รักทางไล เราจะอยู่ในตําแหน่งคนแห่งใดเราจะอยู่ในสถานที่อันใดเราจะมีตําแหน่งบาดนะครับอํานาจบาดใดอะไรก็ตามอัลลอฮฺ سبحانه แวะ تعالى จะไม่ประวิงเวลาของเราฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายยาบานีอาดัมอัลลอฮฺ ت ع าลาได้กล่าวว่าโอ้ลูกอาดัมเอ๋ยอิมมายะตี่ยะนักุมรุสุลุมมิงกุมยาคุซซูนะอะเลิก Allah Subhanahu wa taala ได้ส่งท่านรอซูลมาอธิบายมาบอกกล่าวให้กับพวกเราในเรื่องราวที่เป็นความสัดจริงนะครับในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปแล้วและเรื่องราวที่อยู่ในลลกุญแจแห่งนี้นะครับย่ากุซูนะอะลัยกุมอายาติฟะมานิตตะกอใครที่ตักวาต่ออัล a l l a ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه แวะ تعالى นะครับนะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่อัลลอฮฺ سبحانه แวะ تعالى บอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามเป็นสิ่งที่ฮารอมนะครับเข้าได้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ ت ع ا ะ ى ฟ้าอัลสล่ะและปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่ตัวเองได้ทําผิดนะครับรีบนะครับตบัตตัวกับอัลลอฮฺ สุบฮาอนวะตะลาอัลลอฮฺบอกว่าฟลาข้าฟุนอะลัยมววลาฮุมยัฮซจนุนนะครับบุคคลเหล่านี้เขาจะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายหน้าจะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในลูกกุโบของเขาจะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในทองมาชัดของเขาจะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในมีสารของเขาจะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนสะพาันธซีรอดของเขาและจะไม่กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในบ่อน้ำพูดของเขา นะครับเพราะการเดินทางของเรานะครับหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วนะครับเรายังมีการเดินทางอีกอยาวไกลฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ตักวันนะครับยำเกรงต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่ Allah Subhanahu Wa Taala ห้ามและก็รีบเต้าบัสตัวนะครับอ Allah t a a ล a นั้นได้สัญญาให้กับเราว่าละขุมยะซานุน และเขาจะไม่มีความรัดกระทมอันใดเลยนะครับเขาจะไม่ได้ทำเขาจะไม่ไม่เสียใจว่าเขาทิ้งอะไรเอาไว้เพราะสิ่งที่เขาทำท้งมดนั้นเป็นการกระทำที่ยำเกรงต่อ Allah Subhanahu wa taala ลูกเมียเขายุบบันหรือเขาจะไม่เสียใจเพราะเขาได้ส่งหลูกของเขาเขาได้ซ่อนลูกของเขาเขาได้อบรมสร้างซ่อนเมียของเขานะครับ ให้อยู่ในแนวทางของ Allah Subhanahu Wa Taala บุคคลเหล่านี้จะไม่เสียใจนะอาบดันอาบดันวลาดีนะกกระบูบิอายาตินะและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธปฏิเสธอันกุรอานปฏิเสธการละมา่นปฏิเสธการใจ zakat นะครับและเป็นคนที่กระบูบิอายาตินะเป็นคนที่โกหกหลอกลวงทางร่างกายทางหัวใจและทางลิ้นของเขาโกหกต่อ Allah นะครับปฏิเสธอัลลอฮ์หัวใจของเขาไม่รู้ไม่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 ยอมรับอัลลอฮ์ไม่ยอมรับในคําสั่งของอัลลอฮ์ไม่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมไม่นําสัมวัสตักบารูโอหังนะครับคนที่โอหังก็คือคนที่ไม่ยอมรับต่อสัจธรรมนะครับกินริสกีของอัลลอฮ์ให้ใจริสกีของอัลลอฮ์นอนบนดินของอัลลอฮ์ เดินบนดินขอัลลอ h ให้ใจอากาศขอล l l a ์ Allah, กินข้าวขอลอ l a h อาบนา้ำขอลลอ a ์แต่นาเสียดายไม่รู้จักอ l l a h s u b h a n a h วตะตะ a a แต่บุคคลที่นาเสียดายไปมากกว่านั้นก็คือคนที่รู้จักลลอ a ์แต่ไม่อยอมปฏิบัติตามคำสั่งลลอ a ์คนคนนี้รู้จักใชยตอนนะครับรู้ ว่าชยตอนนั้นผู้ที่ a ล l a h Subhanahu wa t a a l ละนั้นผู้ที่อัล a h Subhanahu wa t a a l ทราบเช่แต่ดันต้องไปเดินตามลั่งของชยตอนมั้รายที่ทุกทราบเช่นฟัสตักบบูอันฮาไม่ยอมปฏิบัติตามอุลัยอิกาอัฮาบุนนาบุคคลเหล่านี้ก็คือชาวนรกฮุมฟีฮาคอลิดุนจะอยู่ในมันไปตลอดกาลพี่น้องที่รักทั้งหลาย เพิงระวังอายะอันกุรอานที่อัลลอฮฺสุบฮานุวะตาลาลงมาให้เรานี่อัลลอฮฺตาลาเคยทํากับบรรดาอุมมะก่อนๆมาแล้วในยุคของนบีลูกนบีโนอะลัยฮิสสลามอัลลอฮฺตาลาก็ให้นะให้มีน้ำท่วมโลกมาแล้วคนที่รอดพ้นก็คือคนที่ยำเกรงต่อองล์โลกคนที่รอดพ้นก็คือคนที่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนาบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับอุลมามะบอกว่าอัสซุนนะกาซาฟีนัตินนุ ح. สุนนะเรียบเสมือนเรือนบีนุชใครขึ้นรอดใครไม่ขึ้นจมนะครับอัลลอฮ์เคยตามาเห็นมาแล้วในอุมมัตุลฮูดอุมมัตุซอลห์แต่อัลลอฮ์แต่ละให้มีเสี่ยงกรมประณัสนักรั์ให้มีเสี่ยงกรมปนะณัสนะครับจนกระทั่งนอนตายกันเป็นเกลื่นว่าอุมมัตุลูธ และในสมัยทีนะ่ในสมัยของลูดดืึงต่ออัลลอสุบฮานวะตาลาไม่ยอมที่จะแต่งหน้านรหว่างผู้หญิงและกับผูช้ชายยอมที่จะไปห้าผู้ครองเป็นการรักรวมเพจอัลลอฮตาลาก็ได้ปริกแพ่นดินมามากต่อมากไล่เลยนะครับและก็อีกมากใหม่นะครับทุกครั้งที่มีไปพิบัติผู้ศรัทธาต้องยำเกรีง ผู้ศรัทธาต้องกลับคืนต่ออัลลอฮฺสุบฮานาวตาลาให้ได้นะครับเพราะบาลามาครองกับการทำบาปการยกบาลาบิลอิสติกฟ้าด้วยกับการอัสตักฟิรุลล,ลอฮันอาดิมนะครับฉะนั้นชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักทั้งหลายเราอยู่อย่างไรอั Allah ลลอฮฺแต่ลาได้ต่อชีวิตเรา ให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวแต่ข้อให้การยืนยาวของชีวิตของเรามีนำนักน้อัลลอฮ์ซุบฮานาวะตะละ ص ฮาบะเคยทามั้งนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมถ้าข้อดิษของอบีซับดุลลอฮ์บินบุสริลอัลอัสลามีรดิยัลลอฮุอัน ن ุมี ص ฮาบะท่านหนึ่งได้ทามั้งนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมโอ้ยาร ر س و ل u l อ a h ใครรุนน e e um e ้าสินะครับใครแหละที่คนเป็นคนที่ดีส์ในมูบันดามนุษย์ต่างๆใครยุตนาสุใครดุนคนที่ดีนั้นคือใครล่ะนะครับท่เราสุดซัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมบอกว่าใครรุนน้าสุมั่งต่อ العمر คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่อัล l l a ์ต่ออายุให้กับเขาว่าฮาซุนอามาลุแต่เขามีอามันที่ดีถึงเวลาเขามายั่ง มีสมบัติเข้าใจสักกาเขาดูแลคนลำบากอยากจนเขาอยู่กับหัวใจของเขานั่นได้คล้องกับมัสยิตหัวใจของเขานั่นได้อยู่กับอัลลอฮฺ سبحانه แลตาละนั่นคือคนที่ดีที่สุดนะครับอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคนที่ดีที่สุดคือคนที่มีเงินเดือนเงินดงมากที่สุดอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่มีอาสังหาริมาสักมากที่สุด อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่ร่อที่สุดแต่คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่อัลลอฮ์ให้อายุยืนแต่ยืนอยู่บนสัจธรรมของอัลลอฮ์ سبحانه แวะุต่านสุฮบะได้ท่านตอบว่าอายุน่าสิชลาดุนยายอห์นสุลลอฮ์นะครับมนุษย์ไหนล่ะที่ชั่วที่สุดยอห์นสุลลอฮ์ที่เลวที่สุด รสอะลัยฮิวะัลลัมได้กล่าวว่ามันตอ,อ่ออมรุคนที่อัล l l a ์ตรัสต่ออายุให้นะครับว่าแท้อามะลุแต่การมีอายุของเขานั้นอยู่บนหนทางของการฟา,ากฟื้นต่ออัล a l l ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือคนที่เลวที่สุดพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้เราต้องเป็นผู้ที่ฉลาดผู้ที่ฉลาดไม่ใช่ผู้ที่ชอบได้ที่นึง่ง ผู้ที่ฉลาดไม่ใช่ผู้ที่ชอบแข่งขั้นใดอันดับนึ่งกองโลกผู pues King, ้ที่ฉลาดไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้มากมากแต่ผู้ที่ฉลาดนั้นนบีซัลลัลลอฮุอะลัยวะสัลลัมได้สอนเราใน h ะด i ษของอบียะ์ละอัลชาดดาริบิลาอาสรดิยัลลอฮุอันฺฮฺดะกล่าววได้กล่าวว่านนบีซัลลัลลอฮุอะลัยวะสัลลัมดําราว่าอัลกีสคนที่ฉลาดนั้นมันได้ในับสักคนที่รู้จักตัวของเขาเอง เขามาแต่เนก็เขามาอยู่นี่มาทำอะไรและกเขายิล็อกไปเไนรู้ตัวเองตัวสอบตัวเองก่อนที่จะลับตาน,นอนในตุกตุกขึ้นตัวสอบตัวเองว่าเราทำบาปอะไรไปมั่งในวันนี้เราได้รตรยยดับซ้องโกแมไปมัง่งไมเราได้ถอยตรยดับหลูกของเรามัง้งไม เราแต่ตระยดกับปูซานของเราเมืงอไห่อาหารที่เรากินไปเนมันเป็นสิ่งที่ฮาลานหรือฮารอมอีนองกับน,นั่นคือพ้ที่ Allah s บ b h a n a h u Wa t a า l บอกว่านั่นคือคนที่ชาะว่ามิลลิมาบะดันเมาส์และบุคคลเรล่าน,นี้คิดถึงความตายอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เขาพัานกูโบ สจาดะฮ์อัลันดิยาหะอินน้าวินนาอิลาร็อบนะ <c oughs> ให้สลามกับบรรดาชาวกุโบและเขาบอกกับชาวกุโบว,ว่าเราจะกลับไปสักวันนึงไม่วันนึงก็วันใดนะครับเขาคิดถึงความตายอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เขากินข้าวคำแรกเขาไม่รูไ้ได้กินในคำที่สอมหรือไม ทุกครั้งที่เขาได้ละมัธยุทีวันนี้เราจะเชื่อไหมว่าเราจะได้ละมาดอัสรีต่อเดียวนะครับว่าอามิลามบัตันมอสให้ทําคิดในสิ่งที <h <h ่ตัวเองจะกลับไปนะเวลาคนที exactly ่ไปส่งเราก็บอกว่ารักเราเนี่ยเขากลับลูบอกว่ารักลูกกลับเมียบอกว่ารักเมีย ไม่มีใครไปนอนกับเรานบ,บีบวัวสิ่งเดียวที่อยู่กับเราก็คืออามันทิโซเล่การต่ำอามั่นความดีของเราที่จะพาเราไปสู่ส่วนสวรรค์ของอัลลอฮฺสุบฮานูวตาลาที่จะนำพาเราไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺสุบฮานูวตาลาในวันที่เราไม่ต้องการอะไรเลยพี่น้องในวันที่เปืือนเอาชนอตีดินมากางให้เราเราปฏิเสธในวันที่เปลือ เอาหัวทะเบียนรถมากางให้กับเราเราปฏิเสธในวันที่เผื่อเอาตำแหน่งมาตั้งในมือของเราเราปฏิเสธในวันที่เผื่อเอาทรัพย์สินเงินทองมาโอนให้กับเราวันนั้นเป็นวันที่เราปฏิเสธเพราะไม่มีไม่มีอะไรที่จะช่วยเลือเราได้นอกจากความดีเท่านั้นพี่น้องนบีได้พูดตีตว,ว่าววลาจิซูมันมันิตตบบนันัสซะฮูฮาว่า คนที่โง่ที่สุดก็คือคนที่เดินตามอารมณ์ไฟต่้ของตัวเองที่ฟ้าฟื้นต่ออัลลอฮ์ سبحانه และก็ะต่าลว่าแต่มัน,นอาลันมาอาล,ลลอฮมีแต่ความว่างว่าฉันจะได้สรรค์แต่ฉันไม่เคยมาอย่างเลยมีแต่ความว่างว่าฉันจะได้สาวันแต่ฉันยังเน็คคนต่อสูพผอมแม่มีแต่ความว่างว่าฉันจะเป็นคนดีพนันนันเป็นคนดีพนันนี้แต่เราฉันไม่ได้เดินบนหุนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตอาลาเลยพี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลายท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมบอ่วรรณะมะตานีมักบูดะมักบูนนฟีฮิมาเกียรรุ่มินันนัสพี่น้องครับชองเนื้อมาที่อัลลอฮ์ให้กับเราณวันนี้นั้นไล่ต่อไล่คนที่เปิดช่ยเนื่องอัศะสุกับผ้าพี่น้องวันนี้พี่น้องเดินมามัสยิดได้อัลลอฮ์ให้เท้าให้ตีนพี่น้อง พี่น้องต้องคิดนนะวันที่อัลลอฮฺสุบฮานวะตะลาเอาแรงค่าเอาแรงเท่าวอองเราลับไปไม่มีวันแหละไม่มีโอกาสในพี่น้องที่รักทั้งล่ที่เราจะก้าวเดินมาสู่มัสยิตในวันที่อัลลอฮฺตะลาให้เรายกมือเราต้องยกมือตักบีบตอก กเราพักดีต่อรอสุบฮานวตาตลาคอนเถี่ยวรอตัลาจะให้แรงมือของเราหมดไปวันนี้เรามีตาพี่น้องแหล่อันกุรอานอย่าไปรองรำทำเพลงเป็นการฝฟ,ฟื้นต่อลอตอบออตัลลาจะท่ามตามันจะตอบก็ a อวันนั้นเราทุกปิดปากเราทุกปิดปากให้ตาตอบให้มือเราตอบให้แข็งข้าเราตอบ อัลลอฮฺ سبحانه และ ت ع ใช่สุขภาพของเราพี่น้องวันนี้ถ้าเรามีเงินทองอย่าประวิ่งเวลาว่าเราอีไปมัดกเราอยไปตำฮัดคอยไปคนตอนแก่พี่น้องที่รักทั้งหลายคนที่มีเงินมือทองถ้าเราไม่อารัมในวันนี้พี่น้องเราก็ไปไม่ถึงอย่าปรปวิ่งเวลาว่าฉันจะไปตอนแก่ไปล้าบาบไปล้างบาป,ป,าบาปตอนแก่พี่น้องวันนี้เรามีเงินทอง รีบชใช้จเงินทองในหนทางของลลอ a ์คนที่จ่ายจเงินทองในหนทางของ a ล l a h เขาไม่รู้สึกที่จะเสียดายพี่น้องเส,ส้นซองเส้สนลานซองลานเขาไม่เสียดายเพราะเขาเชื่อว่าลล l a ์ Allah ตาล่านั้นได้เขียนโบนัสเล่านี้ในวันอาคิรัให้กับเขาแล้ววันฟิารนะครับและก็ความวางเปล่าของเราในแต่ละวันมือของเราทําอะไรตาของเราทําอะไร นะครับลิ้นของเราได้ทําอะไรไปพี่น้องที่รักต่างยในแต่ละวัน,นเราปล้อยเวลาให้ว่างเปล่าเมือนกำหนักชอดบอกว่าอัลวัตุกัสไซฟีเวลานั้นเปรียบเสมือนคนดักเปรียบเสมือนคมดับอินลำตักตอถ้าฐานไม่ตัดมันขอต่ออักมันจะตัดฐานวันยังขำพี่น้องมันตัดฐานไปแล้วมันไม่มีวันกลับคืนมา ต่างที่สูญเสียไปเราห้ากลับมาได้แต่เวลาที่สูญเสียไปพี่น้องเราห้ากลับมาไม่ได้ก็ขอฝากกับคุณบาสในวันนี้นะครับใน,นเรื่องราวของชีวิตใน,นเรื่องราวของขาของเวลาว่างว่าเราทุกคนนะั้นนะครับได้ใช้เวลาของเรานะั้นให้มีความสมบูรณ์ระหว่างเรากับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลกุลกอลิฮะละอัสตัฆฟิรุลลอฮะลิวะลักุมวะซาลีมุสลิมีนมินกุลดิดัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮฺวัลกอฟูรุรเราฮีม ان الحمد لله